รับเหมาอ่ะไม่ต้องพอได้งบประมาณไปไม่ต้องไปประมูลทำเองเหลือเงินเยอะแยะครับ ฉะนั้นฝากกรรมาธิการงบประมาณปีหกเจ็ดดูด้วยนะครับ ว่า ตรงนี้แหละที่เป็นบ่อเกิดแห่งการทุจริตนะครับ สุดท้ายนี้ผมผม กลับเรียนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ที่ผ่านมาที่ผมฟ้องสื่อมวลชนกับผู้ประกาศข่าวหลายช่อง อตอนนั้นเนี่ย ที่ผมฟ้องก็เพราะ เขาออกข่าวในทางที่เสียหายต่อผมและไม่เป็นความจริงเช่นบอกว่ามีคลิปมีเทปมีอะไรต่างๆชี้นำสังคมไป เหมือนผมเป็นผู้ต้องเป็นเป็นผู้ร้ายซะแล้ว นะครับชี้นำสังคมไปเหมือนผม เ, เรียกเงินตบทรัพย์นายศักดาซะแล้วเพราะนายศักดาบอกว่ามีเทปมีคลิปไง สื่อมวลชนก็เลยหลงเชื่อ ก็เลยไปออกข่าวตามเขา แต่ผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า สื่อมวลชนและผู้ประกาศข่าวทุกท่านที่ผมฟ้องที่จังหวัดกาญจนบุรีบ้างจังหวัดมุกดาหารบ้างที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้บ้าง ผมกราบเรียนด้วยความจริงใจว่าผมไม่มีเจตนาที่จะเอาเป็นเอาตายกับท่าน ผมไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายท่าน แต่ผมใช้สิทธิ์ของผมตามกฎหมาย ถ้าวันนี้ ทุกท่านที่ผมฟ้อง ได้เห็นผมแถลงข่าว ได้ทราบข้อเท็จจริงแล้วติดต่อมาครับ คุยกัน แล้วก็ทำความเข้าใจกัน แล้วก็เปิดโอกาสเปิดพื้นที่ ให้ผมได้ไปพูด ในช่องรายการที่ท่านว่าผมเรียกเงินนายศักดา ผมยินดีถอนให้ทุกคน ผมไม่มีเจตนาที่จะเอาเป็นเอาตายกับท่านนะครับแล้วก็แต่ว่า ขอให้ติดต่อมาอย่าเกินวันแห่งความรักนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ผมให้ความรักทุกคนแต่ถ้าหลังจากนั้น ไม่ติดต่อมาผมถือว่าท่านมีเจตนาหมิ่นประมาทผม ท่านมีเจตนาจะทำให้ผมเสียหายและผมจะ ต่อสู้กับดีกับท่านจนถึงที่สุดต่อไป นะครับ เย็นนี้ผมจะไปออกรายการ ช่องสิบสามสยามไทยเกี่ยวเรื่อง การทุจริตของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลยังมีอีกเยอะ ว่าหัวประมูลกันอย่างไรใครอยู่เบื้องหลังบ้างนะครับ ตามไปดู นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ ฟังผมแถลงข่าววันนี้ และหากท่านผู้ใดมีข้อซักถามประเด็นไหน ผมยินดีตอบครับ รายละเอียดอย่างที่ผมเรียนนะเดี๋ยวจะส่งให้หมดผมอุทธรณ์ยังไงอยู่ในอะไรนี่ยังมีหมดนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงในสำนวนมีหลักฐานทั้งหมด ผมไม่ได้พูดจากจินตนาการ ผมไม่ได้พูดจากความรู้สึก ฉะนั้นผมรับผิดชอบที่ผมแถลงข่าววันนี้ทุกอย่าง นะครับเป็นความจริงทั้งหมดคือหลังจากนี้ไปผมก็จะไปติดตามเรื่องที่ผมผมร้องไปว่า ซื้อของแพง ตรวจสอบกันถึงไหนปปชตรวจสอบกันถึงไหน ในคดีผมนี่วันเดียวปปชตรวจสอบเลย นะครับ นายศรีสุวรรณจันยาร้อง เอ่อเรียนวันที่สิบสิงหาสิบเอ็ดสิงหานายศักดามาให้การเลย มาได้ยังไงเร็วมาก ในคดีผมร้องไปเป็นกี่เดือนแล้ว ที่ตรวจสอบเห็นที่ผมเอาให้ดูนี่นานแล้วนะหลายเดือนแล้วนะ ผมจะไปตามดูว่าถึงไหนแล้วจะเอาอย่างไร เอ่อทางการปปชเลือกปฏิบัติหรือไม่ นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะต้องตรวจสอบให้ได้ แล้วก็ข้อมูลจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลส่งมาให้ผมเรื่อยๆทุจริตอะไรบ้างอยู่ตรงไหนบ้าง ผมมีข้อมูลหมดแล้ว นะครับแล้วก็ผมกราบเรียนอธิบดีคนใหม่อย่างที่ผมว่าเนี่ยไปตรวจสอบด้วยกันไปตรวจสอบทักที่ไปไหนก็ได้แล้วผมจะแจ้งสื่อมวลชนไปให้หมดเลย ไปดูด้วยกันแล้วจะชี้แจงให้ดูว่า ถูกผิดยังไงเอาความจริงมาเปิดเผยกันดีกว่าวันนี้แล้วก็เลิกสักทีในการที่จะทำให้งบประมาณแผ่นดินเสียหายแบบนี้เลิกนะครับ เรื่องแล้วแล้วไปเรื่องนี้ต้องให้มันจบกันนะครับอย่าอย่าไปทำงบประมาณลักษณะแบบนี้อีกนะครับ อ๋อคุณคุณศักดาถูกฟ้องหลายคดีหลายคดีหนึ่งให้การเท็จ ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานคือให้การเท็จต่อปปช สองก็คือเบิกความเท็จต่อศาล เอ่อทำเอกสารเท็จ รายงานผู้บัญชาสามสี่คดีมั้ง หลายคดีครับก็มีหลายคนนะ ในคณะกรรมการปปชผมก็ฟ้องไปส่วนหนึ่งก็เรื่องปกปิดเอกสาร ต่อศาลผมก็ผมก็ผมก็ฟ้องศาลไปแล้วก็อาทิตย์หน้าน่าจะฟ้องอีกคดีหนึ่งเรื่อง ไม่ปฏิบัติตาม มาตราห้าสิบ ซึ่งในคดีผมถ้าไม่ปฏิบัติตามห้าสิบในสำนวนมันไม่มี ไม่มีคำสั่งมอบหมายไม่มีคำสั่งแต่งตั้งอะไรทั้งนั้น ในในคดีผม ที่จริงแล้ว ฟ้องผมไม่ได้ตั้งแต่แรก เพราะว่าพนักงานปปชไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับอันนี้เราก็ต่อสู้ ยื่นไปที่ศาล ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาแล้วครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอหลังเลยนะครับอย่าเพิ่งวางนะครับ
ครับ